อันนี้จะเป็นการจับลายผ้านะคะ ด้วยกระโปรงตัวนี้เนี่ยเดสนะคะเดสตัวเนี้ย เขาจะมีตัวที่เป็น อ่าเป็นตัวจับเดฟอีกชิ้นหนึ่งวางพาดข้างบน เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะจับเสร็จแล้วจะเป็นทรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะเลือกลายเลือกลายตรงนี้ค่ะแล้วแต่เลยนะคะแต่พี่หงจะเลือกลายใหญ่ ผ้าเนี่ยเขาจะเป็นลายแบบนี้ ฝั่งนี้ลายจะเล็ก นะคะ เราจะตัดชิ้นใหญ่ก่อนนะคะชิ้นนี้จะอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะเป็นชิ้นใหญ่เราจะตัดชิ้นใหญ่ก่อนผ้าอันนี้ก็มีมาสองสองผืนดังนั้นเราถึงจะตัดเดทได้ถ้ามีผืนเดียวก็ตัดไม่ได้นะคะถ้ามีผืนเดียวก็ได้แค่กระโปรง แล้วพี่หงจะให้ตรงนี้ค่ะตรงริมตรงนี้เป็นเชิงนี้ นะคะ เราก็เล็งอย่างนี้ จะเห็นว่าเส้นกลางตัวเนี่ยค่ะก็จะเบี้ยวนะคะอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะยึดลายเป็นหลักนะคะ เราก็กัดเข็มหมุดไปเลยค่ะผ้าผืนนี้เนี่ยปูกาวมาแล้วนะคะ ปูเต็มผืน พี่หงส่งร้านซักแห้งปูเต็มผืนเพราะว่าเป็น ผืนสองเมตรสองเมตรสองชิ้นนะคะ ถ้าปูมาเต็มผืนอย่างเงี้ยเราจะสามารถจับลายวางได้เลยนะคะ เราก็เล็งตรงนี้นะคะ จะให้ลายเขาใหญ่เท่าไหร่เราก็เล็งไปนะคะ แล้วเราก็กลิ้งไปนะคะ ตรงนี้เขาจะตกเฉลียง อันนี้จะเหมาะกับผ้าที่เนื้อแน่นนะคะถ้าผ้าเนื้อบาง ผ้าเป็นผ้าพื้น ถ้าเป็นผ้าพื้นเนี่ยจะเหมาะกับพวกผ้าวาเลนติโนซึ่งเป็นเนื้อนิ่มอะค่ะทรงทรงตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นไปอีกแบบหนึ่งนะคะเขาจะนิ่มเขาจะพลิ้วนะคะเขาจะเป็นลอนๆแต่อันเนี้ยเขาเป็นเป็นผ้าทอเนื้อหนาเขาจะไม่เป็นลอนค่ะเราจะต้อง จับจีบตรงเนี้ยแล้วก็รีดปลายไปเลยนะคะตรงนี้เราก็จะได้ แนวอย่างนี้เดี๋ยวแกะให้ดูว่า เขาก็จะได้ตรงนี้ค่ะเป็นจีบอย่างนี้นะคะ เราจะต้องรีดปลายเพราะว่า เขาจะไม่เป็นพวงนะคะทีนี้อยู่ที่เรา วางกระดาษละนะคะว่าเราจะให้จีบเขาเนี่ย เฉียงไปอย่างไรนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ วางลายผ้านะคะ